เพื่อนกันตัดไม่ขาด หก คู่ดาราเพื่อนซี้เคยทะเลาะกัน ตัดความสัมพันธ์การเป็นเพื่อน แต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิม จะมีคู่เพื่อนรักดาราคู่ไหนกันบ้าง ที่กลับมาคืนดีกัน เราไปฟังกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่เพื่อนรักดาราของพระเอกหนุ่มณัฏฐ์เทพหัสดิน และหนุ่มเชนณัฐวัฒน์ สองนักแสดงหนุ่มที่เคยแตกหักหลังมีข่าวลือออกมาว่า หนุ่มณัฏฐ์ไปสนิทสนมกับอดีตแฟนสาวของหนุ่มเชน จนทำให้หนุ่มเชนนั้นเกิดความไม่พอใจ ประกาศตัดความสัมพันธ์การเป็นเพื่อนกับหนุ่มณัฏฐ์นานกว่า หก ปี สุดท้ายความเป็นเพื่อนก็ยังคงอยู่ ล่าสุดสองหนุ่มกลับมาคืนดีกันเป็นเพื่อนซี้กันอีกเหมือนเดิมนั่นเอง ต่อกันที่คู่เพื่อนรักแก๊งนางฟ้าอย่างสาวเจนี่อันพาสนาป้อมเพชร และสาววุ้นเส้นวิริฒิพา สองนางเอกสาวที่เคยประกาศตัดความเป็นเพื่อนกันผ่านสื่อ จนทำเอาหลายคนนั้นฮือฮากันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่เวลาเท่านั้นที่เป็นเครื่องพิสูจน์ ความโกรธมันก็เป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบ สองเพื่อนซี้ก็กลับมาปรับความเข้าใจกัน และดีต่อกันเหมือนเดิม นับว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่คำว่าเพื่อนนั้นยังไงก็ตัดไม่ขาด มาที่คู่เพื่อนรักพระนางอย่างสาวมิ้นท์ชาลิดาและหนุ่มหมาก ปริญ เรียกได้ว่าจบศึกบาดหมางกันมายาวนานสำหรับคู่นี้ จากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยมีเรื่องผิดใจกันในอดีต จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่ร้าง จากเรื่องที่หลายคนนั้นต่างรู้กันดีว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เพื่อนยังไงก็คือเพื่อน มิตรภาพดีๆย่อมกลับมาเสมอ ทั้งสองกลับมาคืนดีกัน ปรับความเข้าใจกันใหม่ การันตีเลยว่ามิตรภาพกลับมาสดใสไร้ปัญหาแล้วแน่นอน พร้อมกลับมาเป็นคู่จิ้นกันอีกครั้งนั่นเอง ถัดมาที่คู่เพื่อนรักของนางเอกสาวนุ่นวรนุชและสาวหนิงปณิตา เป็นคู่เพื่อนซี้ระหว่างนางเอกและนางร้ายที่มีมิตรภาพดีๆต่อกันมาเป็นสิบปี แต่ปรากฏว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เหมือนจะเกิดสั่นคลอนอะไรบางอย่าง จากที่เคยเป็นเพื่อนที่ไปไหนไปกันมาโดยตลอด อยู่ๆก็ห่างเหิน หายหน้าหายตาจากเพื่อนกลุ่มเดิม หันไปสนิทสนมกับเพื่อนกลุ่มใหม่ พอถูกถามก็ไม่มีฝ่ายไหนให้คำตอบที่ชัดเจนแต่เมื่อเวลาผ่านไปทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจกัน และยืนยันว่ามิตรภาพยังคงเหมือนเดิม คำว่าเพื่อนยังไงก็คงเป็นเพื่อนอยู่เหมือนเดิมนั่นเองครับ ด้านคู่เพื่อนรักของนางเอกสาวพิ้งกี้สาวิกา และสาวธัญญาธัญเรศ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับใครหลายๆคนเป็นอย่างมาก กับกรณีกอดคอคืนดี สยบข่าวรักสามเศร้าในอดีตที่ผ่านมา และยังได้ร่วมงานกันอีกด้วย งานนี้ต้องยกความดีให้กับสามีสาวธัญญาที่เป็นกาวใจให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันอีกครั้งนั่นเอง ปิดท้ายกันที่คู่เพื่อนรักของนักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่างคุณแหม่มสุริวิภาและคุณแหม่มคัทลียา เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์เพื่อนซี้แตกคอที่กลายเป็นข่าวดังหน้าหนึ่งของวงการบันเทิงกับประเด็นดราม่าอื้อฉาวในอดีตที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพี่น้องในวงการต้องปิดฉากลงไม่ติดต่อหากันนานเกือบสิบปีและเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นก็ค่อยเลือนหายไปทั้งคู่หวนกลับมาอยู่บนจอเดียวกันอีกครั้งในรอบหลายสิบปีสวมกอดกันเช่นเดิมนับเป็นภาพประวัติศาสตร์ของวงการบันเทิงเลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ